เลยครับวันนี้จะมายิงสีนวลกันนะครับสีนวลก็คือนี่เอง
สีนวล
นี่คือ
ยิงเดี๋ยวรีบยิง
เลขเจ็ดนี่คือหน้าสีนวลนะครับ
เร็วเร็วรีบยิง
ยิงเลยครับ โอ้ไม่
พิการสีน้ำไก่บันล่วงไก่บัน
พิการ สีน้ำพิการ
พิการ
ล่วงไก่บันล่วง
เออ ช่วยจัดการได้หน่อย
ใครที่ยังไม่รู้จักสีนวล
มาเราจัดการให้นี่ยาอยู่
ใครที่ยังไม่รู้จักสีนวลเดี๋ยวผมจะพาไปดูสีนวลนะครับ
เราจะยา
โอเคผมจะพาไปดูสีนวลนี่นะครับคือสีนวลของเรา นวลสีนวลสีนวล โอเค งาม อืมอืม โอเคก็ไปอยู่กันต่อดูการแข่งกันต่อ
ไม่
โอเคครับต่อไปต่อไปจะเป็นการแข่งต่อ
ขาแล้วพอยิงขาแล้วมันก็จะล้มไปหมดเลย
อืมใช่
เอา
โอเคครับเริ่มได้เลย
เอา เย้ตายแล้ว
สีนวลตายเลย
ทันอยู่ไม่ไม่เป็นไรฉันตายแล้ว
เออไม่ใช่กัน ไม่
เราไปเราบ้างเราอยากเราอยากเราอยากให้เคทำคุณ
โอเค ต่อไปนะครับจะเป็นการ
เราอยากให้เคทำคุณอีกอ่ะ
ยิงสิ่งที่ใช้ชาเกียรติ
อยากให้
นี่นะครับคือคนที่ใช้ชาเกียรติทุกคนอาจจะมองออกใช่ไหมนี่คือคนใช่ไหมครับเดี๋ยวผม
นี่คือแขนนี่คือเสื้อผ้าแล้วก็นี่
เฮ้ยหาย
เดี๋ยวนะครับ
คือขานี่คือหัว
นี่คือใครครับชื่อว่าอะไรครับ
ชาชาค่ะ
คนนี้ชื่ออะไรครับคนที่ใช้ชาเกียรติ
คนนี้ชื่อซินมี
ซิมีเหรอครับคือใคร
เป็นเป็นเพื่อนอิสระที่ฉันเกลียดที่สุด
เพื่อน เพื่อนที่เขียนที่สุดที่เขียนเอาไว้ในโทรศัพท์ด้วย
ใช่
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับแต่โอเคครับเริ่มเลยครับ
ยิงมาลิ
โอ้นะครับตอนนี้
เย้ตายแล้ว
เหลือแต่แขน
ตอนนี้เหลือแขนกับขาแล้วครับโอเคครับตายหมดเลยครับ
แล้วก็ตายแล้วแกตายแล้ว
เด็ดเลย
โอเคครับ
มารีบมาเดิมใช่เหมือนเดิมไม่
ต่อไปแล้วครับจะเป็นสร้างคนที่ทุกคนเกลียด
เกลียดทุกคน
เอ้ยทุกคนทุกคนไม่ได้เกลียดนะครับ ทุกคนทุกคนไม่ได้เกลียด